สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็มาพบกับเบารองเช่นเคยกับในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับในโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่24นะครับเดือนเมษายน 2565 นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นสูตรคัด2ตัวเด่นนะครับผมมัดรวมสีนอยนะครับก็ มีนอยรอบเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผมแนวทางที่ผมให้ไปนะครับแต่ว่าผมก็จะเน้นให้อยู่นะครับพี่บางท่านก็บอกว่าทำไมไม่แยกนอยนะครับบางครั้ง มันไม่ค่อยมีเวลาคิดคำนวณ คิดคำนวณเยอะนะครับพี่ๆผมก็เอาแค่ตัวเด่นแล้วก็มัดรวมมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่ว่าผมก็จะเน้นในหลัก ที่แนวทางเขา มานะครับก็คือส่วนมากจะเป็นรอบพิเศษกับรอบ ปกตินะครับพี่ๆนะครับที่มาบ่อยนะครับ ส่วนแนวทางนะครับแนวทางในเมื่อวานนี้นะครับของวันที่23นะครับพี่ๆ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับถ้าเกิดใครตามในรอบปกตินะครับแต่ว่า7ไม่มานะครับพี่ๆ7มาแค่ในรอบ ไอเฉพาะกิจนะครับแล้วก็เงียบเลยนะครับในรอบเฉพาะกิจ นะครับเฉพาะกิจออก721กับ79นะครับมาแค่เด่น7 79ไม่มีนะครับ 79ไม่มีเนาะนะครับ3ตัว721อันนี้97นะครับ970นะครับ ก็มาแค่ตัวเด่น7นะครับ ในรอบ เฉพาะกิจนะครับมาเด่น7เนาะแล้วก็ตัววิ่งลูดนะครับผมส่วนรอบพิเศษนะครับ0 0 1 2 0 1 3 กับ12นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับรอบพิเศษที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ318กับ15นะครับผมก็มาเข้าในตัวกลับนะครับ18นะครับในตัวที่ผมเน้นนะครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้ตามหรือเปล่านะครับ เด่นนะครับก็มาในรอบปกตินะครับ ส่วนรอบ VP นะครับ062กับ92อันนี้ก็หลุดไปนะครับสรุปแล้วนะครับมาแค่ในรอบปกตินะครับตัวกลับ8118นะครับส่วนรอบเฉพาะกิจมาในสายวิ่งลูดนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับวันนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับนะครับโค้งสุดท้ายตัวเด่น ที่ผมให้ไปที่6แล้วก็0นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่6นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ เด่น0นะครับก็จะมี ใน01นะครับ02 02 แล้วก็ 03 05 แล้วก็ 08 นะครับ 5 คู่นะครับ ส่วนในเด่น 6 วิ่งรูดที่ 6 ก็จะมี 60 61 62 65 แล้วก็ 68 นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในรอบนี้ นะครับ ผมให้ไปที่รอบ พิเศษนะครับผมนะครับ รอบพิเศษกับรอบ V นะครับสำหรับวันนี้โค้งสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับ 0 กับ 6 นะครับ รอบพิเศษกับ VIP ที่ผมเน้นให้ ส่วน เลขที่จะเน้นนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นหลักๆก็จะเป็นนะครับผม 60 นะครับ 60 แล้วก็ 61 แล้วก็ 68 นะครับ ส่วนในเด่น 0 นะครับที่ชอบนะครับพี่ๆ ก็น่าจะเป็นนะครับผม 05 แล้วก็ 01 นะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับในสูตรนี้ 3 ตัวผมให้ไปที่ เลข 8 นะครับพี่ๆ ก็จะเป็น 801 นะครับ แล้วก็ 868 นะครับ เป็นเลขหามนะครับพี่ๆ 801 868 นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมไปรับชมแนวทางหวยรัฐบาลลาวด้วยนะครับสำหรับคลิปที่2นะครับผมเดี๋ยวผมลงให้นะครับผมประมาณ เที่ยงบ่ายๆนะครับ เพราะว่าผมต้องคิดคำนวณตอนพักเบรกนะครับพี่ๆวันนี้ก็ มาทำงานนะครับผมทำ OT นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ